สวัสดีค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวธาตุน้ำนะคะสำหรับสถานะเงียบคุยน้อยนะคะ โดยออมไม่อยากให้เป็นพลังงานที่บล็อกกันนะ เพราะว่าบล็อกปิดกั้นเนี่ยออมทำคลิปแยกต่างหากให้นะคะ เพราะฉะนั้นขอเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ คุยกันอยู่แต่มันเหมือนมันคุยน้อยลงมันเงียบลงไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตพลังงานกันตรงนี้นะคะ โดยที่แน่นอนว่าเป็น random ไม่สามารถตรงได้กับทุกคนนะคะ พลังงานสลับข้างกันได้ด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วอย่าเอาไปซีเรียสกันนะคะ ดูเป็นเพียงแค่ guideline จะดีที่สุดเลยนะคะ เอาล่ะ เมื่อคุณกดเข้ามาดูแล้วเราจะไปเช็คกันค่ะว่าคลิปนี้ใช่คลิปของคุณหรือเปล่าจากพลังงานหลักที่ออมกำลังจะเปิดให้นะคะ เงียบคุยน้อยธาตุน้ำคุณกับเขานะคะ Five of Wands อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูเนาะ มีคนมายุ่งวุ่นวายเยอะแยะมากคนมากความหลายฝักหลายฝ่ายอะไรกันในความสัมพันธ์นี้หรือเปล่านะคะ หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ทะเลาะกัน เนาะ คบกันแล้วก็ทะเลาะกันคุยกันไม่รู้เรื่องสับสนวุ่นวายยุ่งเหยิงนะคะ หรือว่า เมื่อมาคบมาคุยกันแล้วเนี่ย ฝั่งใดฝั่งหนึ่งยุ่งวุ่นวายแต่กับงานก็ได้นะThe Fool นะคะ มีไพ่ชาวกุมขึ้นมานะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะแบบว่าไม่ได้ผูกมัดอะไรกันเนาะ อาจจะสบายใจบ้างนะคะ ทะเลาะกันบ้างนะคะ3 วันดี4 วันไข้เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะคะ แต่เอามองว่าน่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ผูกมัดมากกว่า นะ โอ้อาจจะเป็นความสบายใจซึ่งกันและกันนะคะ มีไพ่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ Ace of Cups นะคะ1ถ้วยเนาะ ก็ สบายๆนะคะ คิดถึงกันบ้างนะคะ ไม่ได้ผูกมัดอะไรกันนะคะ แล้วก็ในบางเคสบางกรณีพวกคุณเนี่ยทะเลาะกันแล้วก็ปล่อยวางกันไปแล้ว ปล่อยวางกันไปให้อิสระกันไปแล้วก็ไปพบเจอคนใหม่ๆแล้วก็เป็นไปได้ นะคะ Ace of Cups ตรงนี้นะ แต่เอามองว่าน่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ ทะเลาะกัน ไม่ผูกมัดอะไรกันแล้วก็คิดถึงกัน นะคะ เป็นมิตรภาพดีๆอะไรอย่างเงี้ยที่ยังคิดถึงกันอยู่นะคะ Ten of Wands นะคะมีไพ่ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คือ พวกคุณอาจจะมีความรับผิดชอบร่วมกันก็ได้นะคะ เช่นมีลูกด้วยกัน นะคะ มีงานเยอะแยะวุ่นวายยุ่งเหยิงเลยที่ต้องรับผิดชอบกัน นะคะ หรือว่ามี passion นะคะ มีความรู้สึกที่ต้องการกันและกันมากๆนะคะ คิดถึงกันต้องการกันและกันมากๆ แต่ว่าไม่สามารถผูกมัดอะไรกันได้ นะคะ Eight of Swords นะอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมเนาะ King of Pentacles นะคะชาวธาตุดินนะคะมังกรพฤษภกันเนาะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ เคสหนึ่งเนี่ยจะเป็นเคสที่ มีการปิดใจกันนะคะ เพราะว่าออมบอกแล้วนะว่าถ้าบล็อกปิดกั้นเนี่ยออมจะทำคลิปแยกต่างหากให้นะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่าพวกคุณมีการปิดใจกันนะคะ ปิดกั้นปิดใจกัน ไม่ได้เปิดใจ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้ มีการนิ่ง มีการสงวนท่าที นะคะ แต่อาจจะยังรับผิดชอบเรื่องลูก รับผิดชอบเรื่องงาน หรือว่าเรื่องเงินการลงทุนอะไรร่วมกันอยู่ก็เป็นไปได้นะคะ เหมือนมีอะไรแล้วไม่ค่อยเปิดใจคุยกันน่ะนะ ดูงึมงำดูอมพนำนะคะ แต่รักกันไหมก็อาจจะรักกันคิดถึงกันก็ได้ อาจจะยังต้องการกันและกันอยู่ก็ได้นะคะ เพียงแต่มันมีอะไรไม่ค่อยพูดไม่ค่อยสื่อสารกันเท่าไหร่ อาจจะกลัวว่า พูดไปแสดงออกอะไรไปโน่นนั่นนี่แล้วแบบจะทะเลาะกันไหมอะไรอย่างงี้ก็ได้เนาะ นะคะ หรือว่าไม่มีสิทธิ์พูดอะไรเพราะว่าให้อิสระกันและกันแล้วไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดอะไรเพราะว่าความสัมพันธ์นี้ไม่ได้ผูกมัดอะไรกันแบบนี้ก็ได้นะคะ ทีนี้ อันเมื่อกี้คือเคสที่ออมเห็นเนาะ อีกเคสหนึ่ง ออมมีความรู้สึกว่าต่อให้พวกคุณนะ ไม่สามารถผูกมัดอะไรกันได้ก็ตามแต่ด้วยความรักหรือมิตรภาพดีๆหรือความคิดถึงกันที่มีนั้นนะคะหรือความผูกพันอะไรก็ตามเนาะ ทำให้พวกคุณไปไหนจากกันไม่ได้ นะเนี่ยต่อให้คนจะยุ่งเยอะแยะแค่ไหนต่อให้งานจะเยอะแยะเพียงใด <laughs> นะคะ แต่ว่าก็ยังสบายใจที่จะยังได้รักกันนะคะก็เลยอาจจะทำให้พวกคุณไปไหนกันไม่ได้เพราะเนี่ยแหละ เพราะเรื่องลูกก็ได้หรือว่าไปไหนจากกันไม่พ้นเพราะว่าเนี่ยยังอยากให้อยู่ตรงเนี้ยยังต้องการที่จะให้อยู่ตรงนี้อยู่อะอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ โอเค เช็คดูซิว่า 60% ขึ้นไปตรงไปต่อได้เลยนะคะแต่ถ้าเกิดว่ามันก้ำๆกึ่งๆครึ่งๆกลางๆไม่ค่อยแม่นไม่ค่อยตรง อาจจะยังไม่ใช่คลิปของคุณจะดูต่อหรือไม่ดูแล้วแต่เลยนะคะ เอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะไปฟังคำทำนายเพิ่มเติมกันนะคะขออนุญาตประชาสัมพันธ์ตรงนี้แป๊บเดียวเท่านั้นเลยนะคะ เดี๋ยววันที่10กรกฎาคม2025นะคะจะมีการจุดเทียนพระศิวลีนะคะซึ่งเทียนพระศิวลีโดดเด่นมากๆคือเรื่องโชคลาภทุกคนนะคะอันนี้แบบเด่นมากที่สุดละคือเรื่องโชคลาภนะคะเสริมการค้าขายได้ด้วยนะคะช่วยเพิ่มพูนเงินทองของเราแล้วก็ช่วยให้สมหวังในเรื่องของการงานนะคะโดยที่จะเป็นสายขาว 100% เลยนะคะไม่จำเป็นไม่ต้องกังวลนะคะไม่ต้องกังวลจะมีเทามีดำมีของไม่ดีอะไรมาเข้าตัวนี่ไม่มีแน่ๆนะคะผลลัพธ์ก็เลยขึ้นอยู่กับบุคคลเนาะขึ้นอยู่กับบุญกรรมของตัวเรานะคะคนที่บุญจ่อๆรอจะส่งผลอยู่แล้วจะเห็นผลชัดเจนเปรี้ยงปร้างมากเลยนะคะนี่คือขอดูรีวิวหลังบ้านหลังไมค์ได้เลยนะแต่ถ้าเราไม่ได้รู้เราไม่ได้มีตาทิพย์ส่องมาเห็นว่าเอ๊ะแล้วฉันละบุญเป็นยังไงกรรมเป็นยังไงอะไรเงี้ยถ้าเราไม่ได้รู้เราก็จุดเสริมจุดหนุนไปได้เลยเพราะว่าเป็นพลังงานดีๆ นะคะแต่ว่าก็ต้องทำใจว่าผลลัพธ์เนี่ยขึ้นอยู่กับ บุญกรรมของตัวเราด้วยนะอะไรเงี้ยนะคะ ใครอยากเสริมอยากหนุนนะคะ ก็ติดต่อหลังบ้านหลังไมค์ได้เลยเทียน handmade แบบนี้นะคะ จะต้องสั่งจองล่วงหน้าเข้ามาเท่านั้นเลยนะคะ บ้านแดงแอปแดงกดดูใต้คลิปนี้ได้เลย จะมีรายละเอียดต่างๆอยู่ตรงนั้นนะคะ รวมไปถึงการจองคิวดูดวงส่วนตัวด้วยเนาะ ส่วนบ้านดำตอตอนะคะ ก็สามารถทักทายสอบถามหลังบ้านหลังไมค์ได้เลยค่ะ โอเค ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ขอดูหน่อยค่ะว่า เงียบคุยน้อยธาตุน้ำ ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับชาวธาตุน้ำ เงียบคุยน้อยธาตุน้ำ ตอนนี้เขารู้สึกยังไงนะคะ Judgment นะคะ มีไพ่ชาวพิจิกขึ้นมานะคะ เขารู้สึกยังไง Judgment เนี่ยมันเป็นไพ่ของบุญธรรมกรรมแต่งเนาะ ในบางเคสเขาอาจจะรู้สึกว่าตัวคุณเองเหมือนเป็นเนื้อคู่นะคะ หรือว่ารู้สึกว่าบุพเพสันนิวาสนะคะ ให้ได้มาเจอกันก็ได้นะคะ High Priestess นะคะ มีไพ่ชาวกรกฎหรือวันจันทร์เนาะ แล้วเขาก็รู้ด้วยรู้สึกว่าคุณอะแบบดูมีเสน่ห์ลึกลับนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของทางกายภาพ อารมณ์ความรู้สึกที่แบบเป็นเรื่องของเสน่ห์นะเขาอาจจะรู้สึกว่าคุณดูมีเสน่ห์ลึกลับดีเนาะนะคะ แต่ว่าอีกนัยยะหนึ่งเอามองว่าเขาอาจจะรู้สึกว่าคุณดูลึกลับแบบเดาไม่ถูกก็ได้นะดูทำตัวลึกลับ ดูเดายาก ดูอ่านยากนะคะ ยากที่จะคะเนแบบคะเนใจคุณได้ ยากที่จะคะเนอารมณ์ของคุณได้อะไรอย่างเงี้ย The World นะคะ มีไพ่ชาววันเสาร์นะคะ แต่คุณก็ คือเขารู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี่ยนะ มันมีความเติมเต็มกันอยู่ล่ะ ไม่ว่าจะเป็นเติมเต็มใจ เติมเต็มความรู้สึก มิตรภาพที่เข้ามาเติมเต็มนะคะ หรือว่าเข้ามาเรียนรู้กันก็ได้นะ เขาอาจจะรู้สึกว่ากับชาวธาตุน้ำเนี่ย ทำให้เขาได้ประสบการณ์ ได้ความรู้ ได้เรียนรู้นะคะ หรือไม่งั้นเขาก็จะโฟกัสไปที่ว่าตัวคุณเองมีเสน่ห์มากๆเลยเนาะ เป็นแบบเป็นมีเสน่ห์แล้วก็ถูกสเปคเขานะคะ บางทีเขาอาจจะรู้สึกว่าชาวธาตุน้ำคุณน่ะ น่าจะมีคนมาแบบเขาเรียกอะไรนะ มีคนอยากได้คุณหลายหลายคนอย่างงี้ก็ได้นะ ในบางเคสอาจจะมีเสน่ห์มากๆ เนี่ยต้องมีคนแบบเล็งคุณไว้เยอะแน่เลยแบบนี้ก็ได้ไงนะคะ Nine of Pentacles นะคะ เขารู้สึก น่าจะยังต้องการให้ความสัมพันธ์เนี้ยมาเติมเต็มกันหรือว่าป้วนเปี้ยนกันนะคะ ในลักษณะที่ยังไม่ต้องผูกมัดอะไร อาจจะให้อิสระนะคะ กันและกันพอสมควรอะไรอย่างเงี้ยเนาะ Queen of Pentacles นะ มีไพ่ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน แล้วก็มีไพ่คู่ขึ้น1ตำแหน่งนะคะ King และ Queen of Pentacles นะ บ่งบอกว่าคุณกับเขามีความเป็นคู่กันจริงๆเนาะนะคะ เขารู้สึกอยากให้คุณอยู่ตรงนี้ อยากให้อยู่ตรงนี้แหละนะคะ ใต้สำรับนะคะ Ace of Swords นะคะ ออกแนวเหมือนเขารู้สึกว่าตัวชาวธาตุน้ำเป็นคนมีเสน่ห์ นะคะ แล้วก็ เข้ามาเติมเต็มนะคะ หรือเข้ามาทำให้เขาได้ประสบการณ์การเรียนรู้อะไรบางอย่าง เรียนรู้ ในชีวิตอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ดูทรงเหมือนเขาก็รู้สึกสบายใจใน connection นี้นะ เพียงแต่เขาค่อนข้างที่จะอ่านคุณไม่ค่อยออก หรือว่าเดาอารมณ์คุณยาก เดาทางคุณยากพอสมควรนะคะ จากความรู้สึกเขาอะ เขารู้สึกยังไงกับชาวธาตุน้ำ เนี่ย แล้วเขารู้สึกว่าแบบ กับคุณน่ะ มันเป็นอะไรที่ สำเร็จได้อะนะคะ ถ้าเป็นเรื่องการเงิน การทองผลประโยชน์ เขาก็รู้สึกว่าพวกเรามั่นคงได้เนาะ ทำธุรกิจกิจการงานร่วมกันเราต้องมั่นคงแน่เลยนะคะ เรื่องผลประโยชน์ต่างๆ นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดไม่ได้มีเรื่องงานเรื่องเงินอะไร ออมมีความรู้สึกว่าตัวเขาค่อนข้างที่จะ รู้สึกกับชาวธาตุน้ำในเชิงเข้ามาเติมเต็มนะ เข้ามาเติมเต็มให้เกิดความมั่นคง นะคะ ในความรู้สึกในชีวิตนะคะ กับคุณเนี่ยมันแข็งแรงได้นะความสัมพันธ์นี้นะคะ ความรู้สึกเขานะ เหมาะที่จะคบกันไปแบบยาวๆ คบแล้วมีความมั่นคง จริงจังได้ นะคะ เพียงแต่ อ้อมมองว่าตัวเขาเองอาจจะยังอยาก ในบางเคสเขายังอยากข้องเกี่ยวกับคุณนะคะ ในเรื่องของการเงินการทองผลประโยชน์ก่อน นะคะ แบบมั่นคงกันในเชิงการเงินการทองผลประโยชน์แบบ อยู่ตรงนี้ อยู่ด้วยกันตรงนี้แบบไม่ต้องผูกมัดอะไรกันนะคะ แต่ถ้าไม่อย่างนั้นคือตัวเขาเองอาจจะมองว่าตัวคุณเองจริงจังได้ คบยาวๆได้ก็จริง แต่เขาเองก็ยังอยากมีอิสระอยู่นะคะ มีอิสระในการที่จะทำมาหากิน มีอิสระในการที่เขาจะ อยากมีเงินมีทองก่อน อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็เป็นไปได้นะ ออมว่าศักยภาพของคุณที่เขาเห็นคือการจริงจังมั่นคงได้ค่ะ นะคะ เหมือนเข้ามาเติมเต็มเนาะ มีแต่เรื่องอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดของคุณที่เขามองว่าเดายากนะคะ อ่านยาก แล้วเขาจะทำยังไงกับน้ำคะ เงียบคุยน้อยธาตุน้ำ เขาจะทำยังไงกับคุณ Eight of Wands นะคะ เขาจะทำยังไงกับคุณ โอ้โห ในบางเคสถ้าเป็นรักทางไกลเนี่ย เขาไม่ค่อยชอบรักความ รักทางไกลเท่าไหร่ ออมว่า นะคะ เขาจะทำยังไงกับคุณ ถ้ารักทางไกลก็จะรู้สึก โอ๊ย แย่จังเลย ทำไมต้องอยู่ไกลกันด้วย บางที The World ในที่นี้เขาอาจจะหมายถึงว่าเราอยู่ไกลห่างกันไปหน่อยเนาะก็ได้ไง เราอยู่ไกลกันจังเลย หรือว่าเนี่ยเราเห็นกันแค่ในแอปเองนะ เรารู้จักกันแค่ในแอปเอง นะคะ แล้วมันจะจริงจังได้เหรอ จริงจังได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งในบางเคสมีเรื่องคำพูดข้อมูลข่าวสารอะไรไม่รู้ที่เขารู้สึกไม่ดีเลยอะ นะคะ เขาจะทำยังไงกับ ชาวธาตุน้ำ Queen of Wands นะคะ มีไพ่ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เขาจะทำยังไง Page of Cups มีไพ่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ Six of Pentacles ไพ่สำรับ Five of Cups เขาจะทำยังไง ในบางเคสเขาอยากดูแลคุณแต่เขาทำไม่ได้เนาะ อยากสมมุตินะบางคนอยาก มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีกว่านี้ อยากมีหน้ามีตากว่านี้นะคะ อยากจีบชาวธาตุน้ำแต่ว่า ไม่มีปัญญาดูแลเลี้ยงดูอย่างนี้ก็ได้นะ ในบางเคสเป็นรักต่างวัยที่อายุต่างกันมากๆ ในบางเคส เป็นเรื่องฐานะต่างๆที่คนละเลเวลกัน นะคะ แต่จากอารมณ์ความรู้สึกเขาอยากดูแลคุณแต่เขาเหมือนทำไม่ได้ ทีนี้ต้องอ่านเผื่อนะ ในบางเคสถ้าเกิดว่าชาวธาตุน้ำนะคะ แบบมีเรื่องการเงินการทองผลประโยชน์อะไรกับเขา ในบางเคสเขาอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยยุติธรรมก็ได้เนาะนะคะ อันนี้ต้องอ่านเผื่อหน่อยนะคะ จากการพูด จากการสื่อสาร จากการได้รู้ข้อมูล ทำให้เขารู้สึกไม่ดีเลยนะคะ ที่ ความสัมพันธ์นี้มีการให้และรับที่ไม่เท่าเทียมกันเลย อย่างนี้ก็ได้ไง นะคะ เขาก็เลยเป็น5ถ้วยก็คือเสียความรู้สึกเนาะ หรือว่า เสียดายนะคะ เสียความรู้สึกที่มันให้และรับไม่เท่าเทียมกัน หรือ เสียดายที่ไม่สามารถดูแลคุณได้ก็ได้นะ ถามว่าเขาจะทำยังไงกับชาวธาตุน้ำ ถ้าเป็นเรื่องของอะไรที่ดูแล้วแตกต่างกันมากๆ เขาอาจจะอยากจีบแต่แบบ โอ้โห มัน สมมตินะ มันเป็นฟีลแบบดอกฟ้ากับหมาวัดเลยเนี่ย โอ้โห จะจีบติดไหม อย่างนี้ก็ได้ไง เขาจะทำยังไง ชาวธาตุน้ำ เขาจะทำยังไง เขาจะทำยังไง อารมณ์เหมือนกับในบางเคสเขาอยากจะมีอะไรที่มันเท่าเทียมกับคุณนะ อยากจะมีอะไรที่มันเท่าเทียมกันกับคุณในบางเคสนะคะ ถ้าพลังงานกลับกันก็คือเขาอยากให้คุณแบบ ขึ้นมาเท่าเทียมเขาอะไรอย่างงี้ก็ได้ค่ะ นะ มันไพ่สับกันได้ไงว่าเขาอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะความไม่เท่าเทียมฐานะทางสังคมหรืออะไรตรงนั้นมันทำให้แบบ มันห่างกันเกินไป นะคะ เพราะฉะนั้นการ take action ของเขามันเลยไม่เด่นเลยอะมันเหมือนกับ มันต้องไปกันอย่างช้าๆมากๆนะคะ มันมีเรื่องการงานเข้ามามันมีเรื่องภาพลักษณ์ทางสังคมเข้ามาที่ทำให้เหมือนกับ ต้องค่อยเป็นค่อยไปจริงๆนะคะแล้วถ้าเกิดพวกคุณมีการทิฐิมานะนะอย่างเช่นเนี่ย มีเรื่องคำพูดไม่ดีต่อกันเนี่ย มันมีการเอาชนะหรือทิฐิมานะซึ่งกันและกันเกิดขึ้นน่ะเอามองว่าเขาก็อยากจะบอกว่าฉันก็มีศักดิ์ศรีมีอีโก้เหมือนกันนะอะไรเงี้ย เธอจะมาพูดกับฉันแบบนั้นหรือเธอจะมาสื่อสารกับฉันแบบนี้แบบนี้เฮ้ยฉันก็มีอีโก้เหมือนกันนะอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะอยากแบบนิ่งๆไปก็ได้นะคะกรณีถ้ามันมีปัญหากันนะเรื่องการเถียงกันการเอาชนะกันทิฐิมานะต่อกันเป็นคำพูดเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่แย่ๆอะไรอย่างเงี้ย นะคะ เขาก็เลยจะ การ take action ก็เลยจะนิ่งเนาะเขาก็คงจะทำนิ่งๆเพราะว่าก็มีอีโก้เหมือนกัน แต่ก็อาจจะ ไปกันแบบช้าๆหน่อยอะไรอย่างงี้ก็ได้เนาะ เขาจะทำยังไงกับน้ำ ในบางเคสเขาบอกว่าเขาไม่ค่อยชอบ อีโก้ของคุณนะ การที่คุณทำเป็นนิ่งทำเป็นมึนตึงหรือการที่คุณทำหยิ่งไม่สนใจเขาหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะไม่ค่อยชอบอันนี้ชาวธาตุน้ำเราต้องคิดภาพตามด้วยนะ เนี่ยเขาเสียใจที่ คุณแบบอีโก้จ๋าอีโก้จัดหรือทำเป็นนิ่งทำเป็นหยิ่งหรือว่าตัวคุณเองเอาแต่ ทะเยอทะยานที่จะ เรื่องงานอย่างเดียวหรือจะประสบความสำเร็จอย่างเดียวอะไรอย่างงี้ก็ได้เนาะ เป็นไปได้เหมือนกันว่าเขาอาจจะอยากให้คุณสนใจเขาบ้างก็ได้ อยากให้คุณสนใจเขาบ้างมีเวลามาให้เขาหน่อยนะคะหรือว่าดูแลเขาบ้างอะไรอย่างงี้ก็ได้นะในบางเคสไพ่สลับข้างกันได้นะคะลองเอาไปจินตนาการดู งั้นถามแล้วกันเงียบหรือคุยน้อยธาตุน้ำเขาอยากไปต่อกับคุณไหมคะ เขาต้องการคุณอยากไปต่อกับชาวธาตุน้ำไหมมีไพ่พิจิกนะคะ ไพ่บอกว่าเขาต้องทำในสิ่งที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นถ้าความสัมพันธ์นี้ไม่ถูกต้องเขาอาจจะขอพักก่อนไม่ถูกต้องอะไรได้บ้างเช่น ฝั่งใดฝั่งหนึ่งมีแฟนตัวจริงอยู่แล้วมีคู่มีแฟนอยู่แล้วนะคะ ไม่ถูกต้องตามหลักของสังคมกฎเกณฑ์ตรงนั้นนะคะเช่นมันไม่ถูกต้องตามภาพลักษณ์ทางสังคมที่ควรจะมีนะคะหรือว่ามันไม่ถูกต้องไม่ถูกใจครอบครัวฝั่งใดฝั่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันมีคำว่าความถูกต้องยุติธรรมมากำกับอะถ้ามันไม่ถูกต้องถ้ามันไม่ยุติธรรมเอามองว่าเขาอาจจะอยากพักก่อนนะคะ ถ้ามันไม่ถูกต้องถ้ามันไม่ยุติธรรมถ้ามันไม่ชัดเจนเขาอาจจะอยาก จะพักก่อน นะ ทีนี้ถ้าเกิดคุณกับเขาเนี่ยกอดทะเบียนสมรสร่วมกันนะคะ หรือว่าเป็นแฟนตัวจริงมีความเป็นครอบครัวกันแล้วอะไรเงี้ย เขาก็คงจะรักษาหน้าที่เอาไว้นะคะ ไม่ว่าพวกคุณจะเลิกลาหย่าร้างเย็นชาจืดชืดกันแล้วหรือว่ายังก็ตามนะคะ เนาะ แต่ว่า เขาจะทำตามหน้าที่ก็อาจจะแบบ เงียบๆหน่อย มันก็จะไม่ใช่คำตอบที่ว่าเขายังต้องการที่จะมีคุณหรืออยากไปต่อไหม คือทำตามหน้าที่อะ โดยที่ก็จะไม่พูดอะไรเยอะอะไรเงี้ยนะคะ ทำตามหน้าที่ที่ถูกต้องไปที่ต้องรับผิดชอบไป นะ โอเคแล้วมีโอกาสไหมคะที่ชาวธาตุน้ำคุณกับเขาจะได้คุยกันมากขึ้นหรือสนิทกันมากขึ้นค่ะ เงียบคุยน้อยธาตุน้ำ ในอนาคตจะคุยกันมากขึ้นหรือสนิทกันมากกว่านี้ไหม จะได้คุยกันมากขึ้นหรือสนิทกันมากกว่านี้ไหม มีไพ่พฤษภนะคะ อู อูอูอู มีไพ่ชาวสิงห์ คือต้องบอกตรงๆว่าถ้ามันเป็นความสัมพันธ์รักสามเศร้าเราสามคนจะยากที่จะได้คุยกันมากขึ้นหรือสนิท นะคะ อ๋อ บางเคสเนี่ยอยู่ในระหว่างการ move on ด้วยซ้ำนะคะ อยู่ในระหว่างการ move on เพราะว่ามันเจ็บ มันเป็นรักสามเศร้า มันเป็นเราสามคน มันมีคนเก่าๆเข้ามายุ่งย่ามป้วนเปี้ยน มันมีฝั่งใดฝั่งหนึ่ง มีแฟนอยู่แล้วหรืออะไรอย่างเงี้ย นะคะ แต่ถ้าไม่ใช่รักสามเศร้าเราสามคน ถามว่า จะได้คุยกันมากขึ้นหรืออะไรกันมากขึ้นไหม มันอาจจะแบบ ออมมองว่าเป็น connection ที่ข้องเกี่ยวกัน ป้วนเปี้ยนกันด้วยบางเรื่องบางราวเท่านั้นน่ะ เช่น การที่พวกคุณเป็นพ่อของลูกกันเป็นแม่ของลูก การที่ยังเป็นแฟนกันอยู่ หรือว่ายังคงสถานะอะไรบางอย่างไว้ นะคะ แบบปฏิสัมพันธ์กันไว้อย่างนั้น แต่มันจะ <tsk> เหมือนไปกันแบบเจ็บๆอะ ไปกันแบบ ควบคุมกันไป control กันไป ป้วนเปี้ยนกันไปแบบ เจ็บๆ แสดงว่าในบางเคสอะ บางเคสนะยอมอยู่ในความสัมพันธ์รักสามเศร้าเรา3คนนะคะ ในบางเคสอะ ออมมองเห็นว่าอาจจะยอม connection ยังไปต่อ แต่ว่ามันอาจจะเป็นด้วยปัจจัยเรื่องเงินก็ได้นะคะ 1เหรียญ การลงทุน การธุรกิจการเงิน หรือ การกอดความถูกต้องไว้แล้วก็ไปกันแบบ3ดาบแบบนี้นะคะ การสนิทหรือคุยกันมากขึ้นไม่ได้เห็นนะทุกคนนะ เห็นเป็นการยังมี connection หรือบางเคสคืออยู่ในระหว่าง move on มากกว่านะคะ เหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่ยากที่จะได้มาสนิทหรือคุยกันมากขึ้นน่ะ สนิทหรือคุยกันมากขึ้น มันเอาว่ามันตามวาระโอกาสมากกว่านะ ตามวาระโอกาสมากกว่าเรื่องลูกเรื่องโปรเจกต์นะคะ ป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนแบบ partner คู่หูหุ้นส่วนก็ได้ นะคะ ไปกันแบบตัวเลือกทางเลือกก็ได้ มันไม่ใช่คำว่าสนิทมากขึ้นหรือคุยมากขึ้นน่ะนะ ถ้า move on ก็เหมือนยังมี mind game อะไรต่อกันน่ะ ยังอยากเอาชนะกัน มี mind game กันอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เล่นเกมกันอยู่ หรือบางทีก็ไปพึ่งสายมูอะไรให้มาช่วยอะไรอย่างเงี้ย ทิศทางแนวโน้มหน่อยสิ เงียบคุยน้อยธาตุน้ำทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์นี้ มีไพ่ชาวกันเมถุนวันพุธนะคะ ชาวพิจิก เนี่ย มัน เอาว่าความสัมพันธ์นี้นะ มันไม่สามารถเป็นความรักได้อะ สมมุตินะ เป็นได้แค่แฟนเก่า เป็นได้แค่คนที่เลิกลาหย่าร้างเย็นชาจืดชืดกันไปแล้ว เป็นได้แค่ choice option ตัวเลือกทางเลือก หรือเป็นแค่คนที่ทำโปรเจกต์ด้วยกันเท่านั้นอะไรเงี้ย นะ ดูแล้วมันคง ไม่ได้เป็นอะไรกัน นะ อย่างเก่งก็ข้องเกี่ยวกันตามเรื่องตามราวที่จำเป็นไปนะคะ แต่ว่าจะยังดูมีการส่องกันอยู่นะคะ มีเรื่องให้ต้องเคลียร์ใจกันอยู่ หรือยังมีการตามส่องกันอยู่ ตามสืบตามส่อง อ่ะ ไหนดูซิว่านางฟ้าอยากจะบอกอะไรบ้าง เงียบคุยน้อยธาตุน้ำไพ่อยากแนะนำอะไรคะ นางฟ้าอยากบอกคุณว่า ลองดูทางอื่น มันต้องใช้วิธีอื่น หรือว่ามองหาทางอื่นๆ ในอนาคตอันใกล้นี้แล้ว ก็จะถึงจุดที่ เอ๊ะ มันต้องมองทางอื่น หรือใช้วิธีอื่นก็ได้ เนี่ย อาจจะต้องปล่อยไปเถอะนะ ความสัมพันธ์นี้มันดูไปต่อกันยากแน่เลยอะ A year from now คือถ้าปล่อยกันไปได้ยากนะคะ อีกเป็นปีอะถึงจะหลุดนะ เช่น ยังข้องเกี่ยวเรื่องเงินเรื่องทอง เรื่องงาน เรื่องลูก กอดทะเบียน หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เหมือนกับเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องปล่อยวางเยอะๆเลยเนาะ ยังไงยังไงภายใน1ปีนี้อาจจะยังต้องติดกันไป แต่ว่าในอนาคตอันใกล้อะ เอาว่าคุณอาจจะปล่อยวางได้ก็ได้ หรือว่าในอนาคตอันใกล้จะถึงเวลาที่คุณจะต้องปล่อยวางไปละนะคะ เนาะ โดยที่ choose a new direction คือมันอาจจะมีทางอื่นๆเข้ามาให้เลือกหรือเปล่า นะคะ หรือว่ามันต้องใช้วิธีอื่นในการดีลกับความสัมพันธ์นี้แบบต้องปล่อยวางให้มากๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นไปได้นะคะ ดูข้อความกัน ธาตุน้ำนะคะ เงียบคุยน้อยเขาอยากบอกอะไรคุณบ้าง เงียบคุยน้อยธาตุน้ำเขาอยากบอกว่า อุ้ยเขามองหา เขารอคำขอโทษหรือการรู้สึกผิดหรือการที่คุณจะเสียใจอะไรอย่างเงี้ย คือเขาอยากจะเห็นว่าคุณจะแสดงความเสียใจไหมหรือคุณรู้สึกผิดไหมหรือคุณจะขอโทษอะไรเขาบ้างไหมนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาก็อยากจะมีคุณไปนานๆน่ะ อยากมีคุณอยู่จนแก่จนเฒ่า เพราะฉะนั้นคุณจะต้อง ต้องรู้สึกผิดเป็น ต้องขอโทษเป็นนะ ต้องแสดงความเสียใจเป็นนะ เพราะเขาอยากจะมีคุณไปนานๆนะ อยู่จนแก่จนเฒ่ากันเลย แล้วเขาก็อายที่จะบอกคุณแบบนั้นก็ได้เนาะ อายที่จะบอกว่า ฉันก็อยากจะมีเธอไปจนแก่จนเฒ่านั่นแหละ เขินที่จะพูด อ๋อ แต่ว่าตอนนี้เขาต้องดูแลสุขภาพตัวเองสักนิดนึงเนาะ แล้วเขาก็หวังว่าคุณจะเซอร์ไพรส์เขาด้วยนะคะ อาจจะหวังว่าคุณจะมีอะไรเซอร์ไพรส์เขาบ้างไหม ของขวัญของฝาก หรือจะมีอะไรที่แบบ ทำให้เขารู้สึกเซอร์ไพรส์บ้าง เช่นคำขอโทษ การแสดงความรู้สึกเสียใจ การรู้สึกผิดอะไรเนี่ย มันอาจจะเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์สำหรับเขาก็ได้นะคะ โอเค ข้อความเพิ่มก่อนนะ เขามีอะไรอยากจะบอกเพิ่มอีก เงียบคุยน้อยธาตุน้ำ เขาอยากจะบอก เขาบอกว่าถึงเวลาที่เขาต้องเยียวยาตัวเองแล้ว ถ้าเกิดว่าคุณไม่แสดงความรู้สึกขอโทษ เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น หรืออะไรบ้างเลย เขาก็คงต้องเยียวยาตัวเองแล้วล่ะ เพราะว่าเหมือนเขาอาจจะติดตรงนั้นก็ได้เนาะ แล้วเขาก็หวังว่าจะเอาคำพูดบางคำกลับคืนมาด้วย อาจจะเป็นคำพูดอะไรบางอย่างที่เขาพูดออกไป นะคะ แล้วไม่น่าพูดแบบนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกว่าคุณเข้าใกล้เขาได้มากกว่าทุกคนเลยนะ เหมือนสนิทสุดอะ เขาเสียใจที่ต้องโกหกคุณ อาจจะเป็นคำพูดโกหกบางคำ นะคะ เนี่ย การพูดโกหกบางอย่างค่ะ ที่เขาพูดออกไปแล้วเขาก็คิดว่าไม่น่าโกหกคุณแบบนั้นเลยนะคะ แต่เขาก็อยากจะบอกคุณมากๆเลยว่าเขารู้สึกยังไง เขาก็ยังรู้สึกอายๆเขินๆคุณอยู่นะคะ เขาก็รู้สึกว่ายังอยากมีคุณอยู่ไปนานๆจนแก่จนเฒ่านะอะไรเงี้ย เขาบอกเขาอยากบอกคุณเหลือเกินว่าเขารู้สึกยังไง นะคะ ใต้สำรับเขาอยากจะเป็นมากกว่าเพื่อน หรืออันนี้อาจจะเป็นความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ก็ได้ไง เขาอยากจะบอกคุณเหลือเกินว่าเขาอยากเป็นกับคุณมากกว่าเพื่อนนะ ไม่ได้อยากเป็นแค่เพื่อนนะคะ อันนี้จะเป็นความรู้สึกลึกๆก็ได้นะ เอาล่ะ ใครสนใจจุดเทียนพระศิวลีนะคะ เดี๋ยว 10 กรกฎาคม 2025 จะจุดแล้วนะคะ ติดต่อหลังบ้านหลังไมค์ได้เลย บ้านแดงแอปแดงดูใต้คลิปนี้ได้เลย รายละเอียดอยู่ตรงนั้นนะคะ แล้วรวมไปถึงบ้านดำต่อๆก็ทักทายสอบถามหลังบ้านหลังไมค์กันได้เลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย